สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆห้องกล้วยน้ำว้านะคะที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบแปด นะคะ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่ารักโลกกันเถอะนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะในหน่วยรักโลกกันเถอะนะคะ เรื่องที่หนึ่ง เมื่อโลกร้อนขึ้นหรือภาวะโลกร้อนนะคะ สอง ภาวะเรือนกระจก สาม สึนามิ สี่ น้ำท่วม ห้า แผ่นดินไหวนะคะ นี่คือสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะในสัปดาห์นี้นะคะที่เป็นปรากฏการณ์นะคะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ในเรื่องของเมื่อโลกร้อนขึ้นนะคะเด็กๆนะคะหรือภาวะโลกร้อนนะคะเกิดจากโลกมีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าก๊าซเรือนกระจกนะคะเพิ่มขึ้นนะคะในชั้นบรรยากาศอย่างรวดเร็วนะคะส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศนะคะและสภาวะการ แปรปรวนของสภาพอากาศนะคะซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทั่วโลกนะคะก็สาเหตุที่สำคัญก็คือมาจาก ส่วนใหญ่นะคะมาจากฝีมือของมนุษย์นั่นเองนะคะเช่นนะคะในเรื่องของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะการเผาขยะนะคะหรือว่าการปล่อยสารพิษหรือก๊าซพิษนะคะการตัดไม้ทำลายป่าการเผาขยะนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะมีส่วนที่ทำให้ เกิดนะคะภาวะโลกร้อนนะคะสามารถเกิดได้ทั่วโลกนะคะ สอง ภาวะเรือนกระจกนะคะก็เหมือนกับที่ครูได้บอกแล้วเมื่อกี้นะคะภาวะเรือนกระจกนะคะเกิดจากผลกระทบนะคะ การที่มีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มากเกินไปนะคะรวมทั้งมีก๊าซชนิดอื่นๆนะคะ รวมกันด้วยนะคะก๊าซเหล่านี้ก็จะรวมตัวนะคะกันเป็นกลุ่มนะคะเป็นเอ่อ เป็นกลายเป็นผ้าห่มผืนหนาๆนะคะที่คอยดักจับนะคะความร้อนนะคะจากดวงอาทิตย์นะคะก็เลยทำให้นะคะอุณหภูมิในโลกของเราเนี่ยร้อนขึ้น ต่อไปนะคะเรื่องที่เด็กๆจะได้ เรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือสึนามินะคะสึนามินะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะแปลว่าคลื่นนะคะหรือกลุ่มคลื่นที่มีจุดกำเนิดนะคะอยู่ในเขตของทะเลลึกนะคะซึ่งมักจะเกิดขึ้นหลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะคะหรือว่าเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลนะคะหรือภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินถล่มนะคะแผ่นดินทรุดนะคะหรือว่ามีอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงไปในทะเลนะคะซึ่งคลื่นสึนามิเหล่านี้นะคะสามารถที่จะ ทำลายนะคะ บริเวณชายฝั่งนะคะ ทำให้เกิดการสูญเสียนะคะทั้งในชีวิตและทรัพย์สินนะคะสึนามิก็เคยเกิดในประเทศไทยนะคะเด็กๆแล้วก็ครั้งที่สำคัญที่สุดก็คือเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะถ้าเด็กๆอยากทราบรายละเอียดนะคะเด็กๆสามารถติดตามใน YouTube ได้เลยนะคะ สี่นะคะคือเรื่องน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุทกภัยนะคะเป็นปรากฏการณ์นะคะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะเนื่องจากว่าฝนที่ตกติดต่อกันนะคะเป็นระยะเวลานานนะคะและมีปริมาณน้ำมากจนกระทั่งแหล่งน้ำไม่สามารถรับน้ำเหล่านี้ไว้ได้นะคะจึงเกิดน้ำไหลท่วมในบริเวณต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะคะสาเหตุที่เกิดน้ำท่วมนะคะ อย่างหนึ่งก็คือมาจากการตัดไม้ทำลายป่านะคะเพราะว่านะคะน้ำฝนเนี่ยไม่สามารถนะคะที่จะได้รับการดูดซึมนะคะโดยต้นไม้หรือหรือว่าลำต้นนะคะหรือว่ารากนะคะ ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฝนตกปริมาณมากก็สามารถทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะคะเหมือนตามที่เราได้ดูข่าวทั่วไปนะคะน้ำท่วมนะคะตอนนี้นะคะเกิดทุกภาคของประเทศไทยนะคะอันดับสุดท้ายที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะคือแผ่นดินไหวนะคะแผ่นดินไหวนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนนะคะของพื้นดินนะคะซึ่งเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติเหมือนกันนะคะสาเหตุหลักๆที่เกิด แผ่นดินไหวได้นะคะมาจากสองสาเหตุหนึ่งเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะคะอย่างเช่นนะคะการทดลองระเบิดปรมาณูนะคะหรือว่าการระเบิดนะคะในการทำเหมืองแร่ต่างๆนะคะก็จะทำให้เกิด การสั่นสะเทือนนะคะสามารถที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้นะคะ อันดับที่สองนะคะแผ่นดินไหวเกิดจากนะคะ ธรรมชาติโดยที่นะคะพื้นดินนะคะสามารถที่จะ เคลื่อนที่นะคะแล้วก็แยกออกจากกันนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นภัยธรรมชาตินะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะได้บ่อยที่สุดนะคะก็คือประเทศญี่ปุ่นเช่นกันนะคะทีนี้ในเรื่องของ รักโลกกันเถอะนะคะใน ที่คุณครูได้แจ้งกับเด็กๆไปแล้วนะคะได้เรียนรู้ไปแล้วว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะถ้าเด็กๆอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะหาข้อมูลต่างๆหรือว่าดูภาพประกอบได้จาก YouTube ได้นะคะแล้วให้เด็กๆนะคะทุกคนนะคะช่วยกันนะคะดูแลรักษาโลกโลกของเรานะคะเพื่อจะให้โลกเนี่ยน่าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆช่วยกันนะคะเท่าที่สามารถจะทำได้เช่นอะไรบ้างคะเด็กๆปลูกต้นไม้ นะคะ ใช้จักรยานแทนรถยนต์นะคะเพื่อลด มลพิษนะคะทางอากาศนะคะจากเชื้อเพลิงนะคะหรือว่าการลด นะคะในการใช้ถุงพลาสติกให้หันมาใช้ถุงผ้าแทนนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นเด็กเป็นสิ่งที่เด็กๆทำได้หรือว่าคัดแยกขยะนะคะเด็กๆสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ